สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Pakhe Channel แนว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 นะจ๊ะทุกคน วันนี้พวกเรา3คนนะครับ3พีนะครับ มาทำหน้าที่ก่อน เพราะว่า1ชี เราให้ไปปฏิบัติหน้าที่อย่างอื่นก่อนนะครับ ในเรื่องทำงานหลังบ้านใดๆ เก็บกวาดใดๆ แล้วก็ติดต่อสปอนเซอร์ใดๆ นี่เป็นไงให้ชีหนึ่งไปทำนะจ๊ะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเทศกาล pilot เทศกาล trailer เทศกาล teaser เพราะเดี๋ยวเราจะจัด
เฮียแลนด์ไพลอต
เราจะมา clearance เนาะเราจะเปิดเทศกาล
อืม
clearance นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น Official Pilot นะ
อืม
แล้วก็เป็น WeTV Original ด้วยนะ
อืม
อ่า
แล้วก็ผู้กำกับคนนี้ที่มีผลงานในการกำกับเรื่องนี้ เราเคยสัมภาษณ์เข้ามาแล้วด้วย
อืม
เป็นผลงานของ D Hub House นะครับ นั่นก็คือน้องตีนั่นเองนะจ๊ะ กับเรื่อง
ครับ
I Saw You in My Dream เธอฉันฝันเรา โอ้โห ชื่อหวานมาก
อืม
ชื่อหวานมาก เชิญชวนฝันมาก เราอยากรู้ยังอะ
อยากฝันหรือยังล่ะ
ว่า
อยากฝันแล้วสิ
อยากฝันไหมแต่อยากก่อนจะไปฝันไปก่อนอันนี้ก่อนได้ไหม
อืม
ใช่ครับ
ไปขอบคุณทุกคนก่อนนะครับสำหรับทุกการสนับสนุนที่มีให้พวกเรามาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะครับ การกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์รวมถึงการกดกระดิ่งรู้ก่อนนะครับวันนี้เราขอบคุณมากๆนะครับ แล้วตอนนี้เรามี Super Thanks แล้วนะจ๊ะฝากทุกคนด้วยนะครับ
ติ้ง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 
แล้วใครก็ตามนะครับที่ดูคลิปนี้แล้ว ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานิดนึงนะ
ครับ
โอเคนะครับเอาละครับ ถึงเวลาที่เราจะชวนทุกคนไปดู I Saw You in My Dream เธอฉันฝันเรากันแล้วจ้ะ ไปเลยไหม ไป
ไปเลยครับ
มีคนเคยบอกไว้ว่า
คริสต์มาสเนี่ยเหรอ
ตอนที่เรานอนหลับ ตัวเราจะคล้ายกับกล่องที่กำลังถูกไขเปิด เพราะบางอย่างที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา จะถูกแสดงออกมาเป็นภาพ หรือที่เราทุกคนเรียกมันว่า ความฝัน
โอ้โห
โอ้โห setting นี่คือแบบฮะ เอาเลยเหรอ
ในฝันป่ะในฝัน
ไม่จริง เราทุกคนต่างก็เคยฝัน แต่แม่งจะมีใครบ้างวะ ที่ฝันถึงคนที่เราไม่ชอบหน้ามา
สงสัยวันนี้ฝนน่าจะตกนะเนี่ย ตื่นเช้าได้ด้วย
ไม่ต้องมายุ่ง
ไอพูดให้มันดีๆหน่อยได้ป่ะลูก
สวัสดีครับแม่
เนี่ยแหละไอพี่ยูพี่ชายข้างบ้านเป็นแค่เด็กข้างบ้านแท้ๆแต่แม่ของผมรักไอพี่ยูมากกว่าลูกแท้ๆอย่างผมซะอีก
ถ่ายไปต้องได้ดู
เราสองคนไม่มีทางญาติดีกันได้โอ๊ยดูดิแม่งแกล้งผมตั้งแต่เด็กยันโตอ่ะ
พี่ยู
พี่ยูไอบอกว่าไม่ชอบหนังผีไง พี่ยู
ไอกับยูปะ
<laughs>
เป็นไงล่ะโดนบ้าง
ตลก
พี่ยู พี่ยูไอขอโทษไอไม่ตั้งใจอ่ะ
พี่ยู
แถวบ้านเรียกว่าคู่อริโดยกำเนิด แต่ก็ไม่รู้ทำไมช่วงนี้ไอพี่ยูถึงโผล่มาอยู่ในฝันของผมบ่อยๆ
เป็นไรหรือเปล่าไอ
แล้วฝันนั้นมันก็ ดันกลายเป็นจริงซะด้วย เฮ้ย
ไอมึงใจเย็นมึงฝันว่าอะไรบ้าง
วาดพี่กู
มึงแน่ใจได้ไงวะว่ามึงเห็นอนาคตอะไม่ใช่เพราะมึงฝันและอยากให้เป็นเรื่องจริงหรอ
กูไม่ได้ชอบพี่ยูสักหน่อย
มึงพูดเองนะ
โยมาทำท่อแต่ อยู่ห้องน้ำนะ เด็กน้อยเอ้ย
เฮ้ยทุกคน หนิงนะคนที่เรากำลังคุยอยู่อะ
เดี๋ยวกูมานะ กูปวดท้องว่ะ
พี่ยูหลบไอจะถ่ายรูป
จะมาช่วยนี่ไงไหนดูรูปหน่อยเวลาจะถ่ายอะถ้าเกิดแสงไม่เข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ดูนี่ยิ้มหน่อย
ของ
นี้ของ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 นี้
ปิดจะทำไรปิดน้ำ
หรือนี่คือกูชอบเขาเหรอวะ
กูชอบมึงนะ
ขัดได้แล้วมึง
กูเล่นสมบทบาทปะ มึงว่ากูต้องเพิ่มเลยปะวะ
เดี๋ยวคืนนี้เนี่ย พี่จะอยู่กับไอทั้งคืนเลยนะ ได้เลยครับเดี๋ยวผมรีบส่งให้คืนนี้เลยครับครับสวัสดีครับ
คุณต้องเห็นอนาคตนี้หรอ
พี่ยูยา พี่ยู แล้วถ้าไม่อยากให้ฝันนั้นเกิดขึ้นจริงอะ
พี่ยู
พี่ยู
ฮัลโหลอิงขอปรึกษาหน่อยดิ คือเราจะทำยังไงกับความฝันครั้งนี้ดีวะ
แต่บางอย่างมันก็ถูกกำหนดไว้แล้วนะ มึงแน่ใจเหรอว่ามึงจะเปลี่ยนมันได้จริงอะ
ยังไงกูก็ต้องช่วยพี่ยูให้ได้
พี่ยู
หรือการที่เราฝันนานขึ้นมันอาจจะช่วยได้
แต่วิธีเนี้ย ไม่ทำให้ไอแย่ไปด้วยนะเว้ย
แต่พี่ชายเรากำลังจะตายแล้วนะอิง ยังไงมันต้องช่วยอ่ะ
พี่ยู
พี่ยูพี่ยูตื่น พี่ยูตื่น พี่ยู พี่ยู พี่ยู
ไอ
ขอบคุณนายนะ
I saw you in my dream เธอฉันฝันเรา VTV Original ก็ยัง coming soon อยู่นะจ๊ะ
เป็น pilot
Pilot แสดงว่าอันนี้ก็ยังไม่เริ่มถ่ายทำ
ใช่
เนาะอันนี้ก็ทำแค่ pilot อย่างเดียวมานะจ๊ะ
อืม
อ่าไหนซิยังไงซิยังไงซิ
แล้วก็ไม่รู้มันเป็นนิยายมาก่อนหรือเปล่าน่าจะแหละเนาะ
น่าจะ
ใช่ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะเป็นนิยายอ่ะเพราะว่า original ที่เป็นบท
น้องที่เล่น
ดั้งเดิมจริงๆมีไม่กี่เรื่องอ่ะ
น้องที่เล่นไอคุ้นหน้าจังเลยอ่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
คือน้องที่เล่นเป็น หมอป่าตอนเด็กปะ
หมอป่าภาคไหนก่อน
แรก
ภาคแรกเลยเหรอ
อืม
ความทรงจำของพี่กับที่คำถามที่ออฟถามออฟคิดว่าพี่จะตอบได้ไหม
อ๋อ
พี่ออนจะไป
ตอนนั้นยังผมสั้นๆอยู่เลยเนาะ ใช่ไหมใช่ไหมผมสั้นๆอยู่เลยเออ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 
ใช่นะ
จะรอเนอะจะรอ
หล่อแต่หล่อ
อืม
รอรอ
หมายถึงน้องพระเอกใช่ไหม
ก็ใช่
พี่อ๊อฟ
ใช่ใช่
น้องไอดิ
อืม
ไอน้องไอ
อืม
น้องไอ
น้องนาย เอกปะวะ
น่าจะเป็นนายเอกนะ
ไอนายเอกพระเอกชื่อยูใช่ไหมพี่ยู
น้องไอแล้วน่าจะเล่นเป็นหมอป่าตอนเด็ก
อืม
อ๋อเหรออืม
อืม
ยุคแรกอะคิดว่าใช่นะ ดูจากโครงหน้า
ความทรงจำยอมจ้า
<laughs> เมื่อกี้นะ
ความจำยอม
ขนาดว่าเป็น
ว่าใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่คิดว่าใช่แต่คิดว่าใช่ ต้องให้พี่เจมไปดูแล้วกันพี่เจมดูบอกเนี่ย
อืม
จ้ะ สมัยก่อนดูบ่อยมากทั้งสามคนจะขอบอกเลยจ้ะพี่ปอนด้วยจ้ะฉันไม่ใช่คนเดียวจ้ะเออ
อ่ะมาเข้า I saw you สิ
อ่ะ
เนื้อเรื่องดูมีหลายมิติเนาะแต่แบบ ยังไม่เข้าใจทั้งหมดเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะ pilot ด้วยแหละแล้วมันก็แบบ มันมีความเชิงซ้อนเชิงค้าอยู่หลายเรื่องอยู่
ดูมีความ Doctor Strange อยู่นะ
เออผมมีความ
มิตินี้มิตินี้อย่างงี้
ไลเนอร์อยู่
เออเออเออ
ชีวิตหลังความตายอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ ก็เดี๋ยวนี้เขาก็เล่นกับ <clears throat> อุโมงค์เวลาเยอะเยอะเหมือนกันนะ
พอมันเล่นอย่างนี้เข้าใจได้ว่าโอเคนะมันฉีกเนื้อเรื่องได้ค่อนข้างเยอะแต่ว่า
อืม
ถ้ามันทำไม่ถึงมันก็แย่นะ มันจะไม่อินนะ ในความรู้สึก
อืม
เนาะ แต่ว่าถ้าไม่ฉีกไปอย่างนั้นน่ะเนื้อเรื่องมันก็จะอยู่ในกรอบเดิมๆอ่ะเข้าใจได้
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้ก็คือตอนเริ่มต้นคือเรื่องเดิมๆเลยถูกไหมที่ข้างบ้านไม่ชอบปกติมาก
มัน อืม
อะไรอย่างนี้มันก็จะเป็นแบบขนบวายเบาๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นการเหมือนใส่กิมมิกมาเนาะทำให้ดูแล้วแบบว่ามันมีมิติเพิ่มขึ้นเช่นมันเล่นเรื่องของ ฟอร์ซีได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะน้องมีความสามารถพิเศษในการ foresee เนาะ
อืม
เห็นอนาคตล่วงหน้าจากในฝันแล้วมาเขียนเป็นการ์ตูนได้อีกอะไรเงี้ยซึ่งก็โอเคดูมีกิมมิคที่น่าสนใจแต่ไม่เข้าใจในเรื่องกับว่าเอาเห็นแล้วยังไง
ได้ อืม
คือเป็นเห็นเฉพาะของคนนี้คนเดียวใช่ไหม คือ I saw you เท่านั้นไม่ saw คนอื่นเลยอย่างเงี้ยในโลก
เออ
ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
you only ไม่ใช่ you and the other อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ เข้าไปยังไงต้องหลับเท่านั้นดังนี้ถ้าจะช่วยซอไอก็ต้องไม่ตื่นอะไรเงี้ยเออพอเห็นลู่ทางแต่ว่าพอเป็น
เออ
pilot เนาะมันต้องเล่าอย่างเร็วแล้วก็หมายถึงว่าครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดก็เลยยังไม่เห็น in detail ว่ามันเป็นยังไง
อืม
แต่ดูจากเรื่องน่าสนใจแต่ว่าพอน่าสนใจเนี่ยแล้วความซับซ้อนมันมีเยอะ ก็เลยอาจจะต้องรอว่าสุดท้ายแล้วเขาจะตีบทไปยังไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าพอยิ่งซับซ้อนมันยิ่งดูยากเข้าใจยากอยู่อะไรเงี้ยแต่พอเป็น
อืม
pilot เราก็โอเคพยายามเข้าใจว่าสุดท้ายเนื้อเรื่องรวมๆมันแค่นี้แหละ มันประมาณนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าดูจากนักแสดงแล้วทั้งหมดก็ ค่อนข้างดู มี charisma ทุกคนนะแต่ว่ายังไม่เห็นเคมีหนักมากๆนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกผมอะไรเงี้ย ส่วนตัวเนื้อเรื่องที่ปูมาก็เข้าใจโดยรวมแหละแต่ว่า in detail ยังไม่เข้าใจทั้งหมด ถือว่าเป็นแนวที่น่าสนใจที่อาจจะเคยมีมาแล้วแต่ว่ายังไม่เคยเห็นแบบนี้เท่าไหร่หมายถึงว่าในตัวที่ เข้าไปอยู่ในฝันแล้ว forecast ได้ foresee ได้อย่างเงี้ยแล้วไปช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยเห็น ก็ต้องรอดูครับว่าเดี๋ยวตอนทัวร์พอทำ pilot เสร็จแล้ว teaser มาเป็นยังไง trailer เป็นยังไงเนาะอะไรเงี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
อืมอืมอืม
แต่พอโดยรวมแล้วถือว่า ก็น่าซื้อนะซื้อพล็อตนี้อยู่อะไรเงี้ยความรู้สึกผม
อ่ะด็อกเตอร์ว่าไงครับ
น่าสนใจน่าสนใจก็เรื่องประมาณแนว ก็ประมาณโลกคู่ขนานนะจริงๆแล้วว่าเออมันเป็นโลกคู่ขนานเดี๋ยวนี้ก็คือโลกแห่งความเป็นจริงกับโลกแห่งความฝันเนาะโลกคู่ขนานมาคู่กันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพล็อตที่แบบว่าเห็นในซีรีส์นิยายหรือว่าในหนังโดยทั่วไปนะเออโลกคู่ขนานเนี่ยมันเล่นหลายมิติมากอะความจริงกับความฝันโลกที่มันแบบโลกจริงเป็นโลกคู่ขนานอยู่คนละยุคนู่นนี่นั่นนู่นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วน้องตีเองเนี่ยนะที่เป็นค่ายเดียบเฮาส์เองเขาก็ทำคู่ขนานมาแล้วครั้งหนึ่งที่เป็นแบบว่าโลกสองโลกอะใช่ไหมอะในอดีตกับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่ตอนย้อนอดีตไปในเรื่องหอมกลิ่นความรักหรือแม้กระทั่งแบบโลกของผีกับคนเองอะไรอย่างเงี้ยคู่ขนานกันไปในอีกเรื่องหนึ่งที่ของที่ออนช่องสามอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็เออผี
อืมอืม อืมอืม ใช่ ผีในห้อง
ห้อง
ในห้องอ่ะใช่ไหมเออก็ได้เห็นผลงานในแนวนี้มาก็ทางด้านเทคนิคก็ดูสวยนะไอ้ตรงที่ฉากที่ไปเคาะเคาะตีตีจะเข้าไปข้างในตอนที่พี่เขานอนตรงนั้นน่ะเออ
ผมกับผีในห้อง อืม
ภาพตอนนี้เปิดมาคริสต์มาสต้นคริสต์มาสแสงเสริงจัดมาโหฟุ้งสวยงามดูเป็น dream มากอยู่ในความฝันมากเออเนื้อเรื่องก็มีความน่าสนใจ แม้ว่าถามว่ามันแปลกไหมในเชิงของซีรีส์หรือหนังลักษณะอย่างเงี้ยค่อนข้างจะมีเยอะค่อนข้างจะมีเยอะแต่ก็ จะดูอาจจะบอกว่าเป็นความแปลกใหม่คงจะอยู่ในของวายแหละว่าในแนวอย่างนี้ยังมีน้อยอยู่ เรื่องเปิดมาก็เข้าใจนะว่าอยากจะเล่าเรื่องอะไรแต่ว่าตัวละครที่เราเห็นนะก็จริงๆแล้วมีแค่ห้าตัวนะถ้านับไปแล้วอะเออใช่ไหมคู่พระเอกนายเอกคู่รองแล้วก็มีแม่โผล่มาคนหนึ่งใช่ไหมก็เห็นเลยว่าชัดเจนเลยว่าเป็นไพลอตแน่นอนอย่างเงี้ยมีตัวละครยังน้อยๆอยู่ยังไม่ได้ใส่รายละเอียดทั้งต่างๆทั้งหมดมีโอเคมีเห็นเพื่อนอะไรแหละแต่ว่าที่จำได้ก็มีอยู่แค่สี่คนนะตรงนั้นอ่ะ
อืม
ส่วนเรื่องการแสดงคิดว่า ใช้คำพูดของพี่ปอนในตอนที่พี่ปอนแรกเรื่องหนึ่งว่าก็เพราะมันเป็นไพลอตแต่มันดีแล้วเพราะว่ามันยังมีเวลาที่จะต้องแบบว่าไปบ่มไปเพาะไป เคี่ยวเข็นอะไรหลายอย่างเพราะว่ารู้สึกว่า
เอา
ตอนที่นักแสดงบอกว่า เออเราเล่นดีใช่ไหมอินใช่ไหม อืมฉันไม่อิน <laughs> ขอโทษด้วยฉันไม่อินเออ
อืม
เลยว่าเออมันแต่ว่านั่นแหละมันก็มีเวลาให้เขาไปแก้ไขได้ตรงเนี้ยเออเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเห็นอะไรก็อยากจะบอกนะเป็นการ repair ไปด้วยในตัวเนาะมันก็ไม่ใช่ปากเฮียเอกลักษณ์ของช่องเรามันต้องมี recap remind repair อะไรอย่างเงี้ยฉากจำก็มีความแบบว่าอุ๊ย
ความตายแล้วจูบอินนะ
สวยเชียว หืม
อย่าตื่นขึ้นมาจากความตายแล้วจูบเลยอ่ะ
อะไรนะ
ตื่นขึ้น
เออ
มาแล้วจูบเลยฉันก็ไม่อินตรงนี้
ใช่ใช่ใช่รู้สึกว่ามันมีความยังมีความขาดขาดเกินเกินเลยด้วยความเป็น pilot เนาะแต่ก็คิดว่าถ้ามีเวลาเพราะมันอีกนานนะ coming soon เนี่ยคำว่า coming soon เนี่ยยังไม่รู้นะว่าเมื่อไหร่ soon นะ
ถ่ายแน่นอน
เออปีหน้าก็ soon ได้นะเพราะจริงๆแล้ว coming soon ยังไม่กำหนดระยะเวลาคิดว่ามีเวลาให้ไป ทำการ เคี่ยวเข็นอีกหลายเรื่องแหละเนาะอืม
ใช่
อยู่ซออะไร
ต้องเคี่ยวเข็น
ซออะไรบ้าง
I saw every one of you
อืม
<laughs>
cute cute น่ารักน่ารักทุกคนน่ารักหมดเลยแต่ว่าอย่างที่ดรบอกคือพี่รู้สึกว่า มันยังไม่กล้าเล่น
อืม
ยังไม่กล้าจับมันยังไม่กล้าแบบคือคนเป็นพี่แบบ เป็นพี่ข้างบ้านมาตลอดอ่ะเล่นกับน้องมาโดยตลอดอ่ะไอการแค่จับหัวเนี่ยมันจะไม่มีแบบ พี่รู้สึกว่าไอเนี้ยมันมีความเก้อเขินมันมีความแบบไม่ชินมันมีความแบบ ไม่ได้จับเป็นประจำอ่ะ นึกออกปะเออมันยังดูว่าคือ
อืม
ตัวละครอ่ะมันยังไม่สนิทกัน
อืม
เหมือนที่มันควรจะสนิทอันนี้มันเป็นพวกท่ารองกันเนาะมันไม่เกี่ยวกับบทเนาะบทมันคือก็จะพูดอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าเรื่อง acting เรื่องท่าทางมือไม้การวงการวางต่างๆนานามันดูเหมือนแบบ มันยังเป็นคนไม่คุ้นชินกันมาตั้งแต่เกิดอะแบบต้องเป็นพี่ข้างบ้านอะคือเอาง่ายๆเรามองพี่ข้างบ้านของเรายังไงอะดูเอานะเราดูดิคือการจะมาจับหัวจับอะไรอย่างเงี้ยหรือคือถ้าสมมติจะจับอะมันก็จะไม่ใช่อาการนี้ถูกไหมอารมณ์แบบต่อให้เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ความรู้สึกของพี่คืออ่ะนี่มันคือ
อืมอืม
ไพลอต เข้าใจได้ว่าอาจจะเพิ่งได้นักแสดงมาแล้วทำการเวิร์กช็อปกันสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเอามาถ่าย pilot เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันยังมีเวลาให้พัฒนาได้ ก็เชื่อมือน้องตีนะว่าน่าจะพัฒนา เด็กๆแก๊งนี้ขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันออกมาคือนี่มันคือมันออกมาแล้วเนาะผลงานมันออกมาแล้วเนาะแล้วมันก็อย่างที่ดรบอกเราก็อยาก
อืม
ทำให้มันถ้า เป็นไปได้คำพูดเราแล้วมันแบบว่ามันสามารถแบบ บอกให้น้องเขาไปแบบพัฒนาด้านไหนยังไงเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วก็พอมาเจอในซีรีส์แล้วมันเห็นการพัฒนาของน้องอ่ะเราก็ดีใจในฐานะคนดูเราจะเชื่อตัวละครตัวนั้นได้อย่างมากขึ้น เข้าไปเนี่ยกับเรื่องมากขึ้นแล้วก็รักตัวละครมากขึ้นนั่นก็คือเป็นมาจากฝีมือการแสดงของน้องถูกไหมนี่คือเรื่องหนึ่งถูกไหมครับ ซึ่ง ทั้งหมดต่างๆเหล่านี้นักแสดงมีส่วนสำคัญมากเนอะกับการนำเรื่องถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะวายอ่ะเอาเข้าจริงแล้วคือนี่คือแบบ นักแสดงต้องมาก่อน อันนี้พูดเลยนะวายนี่นักแสดงต้องมาก่อนนะบทนี่เพลี่ยงพล้ำแค่ไหนยังก็ตามแต่ถ้านักแสดงเล่นดีบทเพลี่ยงพล้ำมันก็ยังพอนึกออกไหมยังให้อภัยได้ ดอกปะ
ใช่
อันนี้คือพูดแบบ worst case เลยนะแต่พี่เชื่อว่าพอมาถึงมือน้องตีปุ๊บอะ มันจะ craft อะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรน่าสนใจและน้องเองพี่เชื่อว่าเขาน่าจะ develop อะไรขึ้นมาให้เราได้รู้สึกแหละว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย pilot คือ pilot หรืออาจจะเป็นอุบายของน้องตีก็ได้นะว่า มาดูจ้าว่า development ของเด็กคืออะไรนึกออกว่ามันมีอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจาก day one กลับมาแบบ one day ที่30มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือผลงานของเรื่องนี้ที่จะชวนทุกคนไปดูพร้อมๆกันกับ VTV เนาะถ้ามันออกมาเมื่อไหร่ในเพราะมันเป็น coming soon ถูกไหม
ใช่
มันยังเป็น coming soon อยู่ก็ฝากติดตามด้วยหรือใครรู้ข่าวว่าเขากำลังทำถ่ายทำไปถึงแบบไหนยังไง fitting แล้วอะไรแล้ว มาเมาส์มาบอกมาเล่าให้เราฟังได้นะแต่อย่าเมาส์ให้เรื่องหนึ่งนะไม่ต้องเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงเล่าเรื่องตีนะจ๊ะเธอคอมเมนต์มาฉันลบเธอคอมเมนต์มาฉันลบเธอคอมเมนต์มาฉันลบฉันพูดเลย
อืม ใช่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 
เออ
เพราะว่าต้องครบเพราะแบบช่องเรานี่แบบเราพยายามแบบนะเอาให้แบบว่า react ให้มัน real ที่สุดไม่ไปอ่านไม่ไปอ่านคอมเมนต์ไม่ไปอ่านนิยายมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ถูก แม้กระทั่ง ตอนต่อไปอ่ะ
อืม
เรายังไม่ดูเลยเผลอๆเขายังไม่มีตอนต่อไปแล้วเขามีแบบว่าเหมือนแบบ
ใช่
เหมือนท้ายเรื่องอะไรเงี้ยนิดนึงเราก็ยังไม่ได้ดูเพราะว่าเรารู้เรานึกว่าจบแล้วแล้วเราก็ปิดนึกออกไหมเข้าใจฉันไหมเข้าใจฉันใช่ไหม
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่
เออ เพราะว่าพอขึ้นชื่อผู้กำกับปุ๊บแล้วก็อ่ะจบจ้าเอวังจ้าอย่างงี้ก็ปิดเลยอย่างงี้เธอ
เออ อืม
แต่อย่างว่าแหละครับมันก็จะเป็นพื้นที่ให้กับพวกเราได้ใช้จินตนาการของพวกเราเองในการดูซีรีส์เรื่องต่อไปหรืออันเนี้ยอย่างอันเนี้ยเหมือนกันกับตัว pilot ตัวเนี้ยเราก็ได้ใช้จินตนาการของเราแล้วเพราะว่าเขามีต้นเรื่องมาให้เราฟังแล้วว่ามันคือเขามาเล่าต้นเรื่องให้เราฟังแล้วใช่ไหมคราวนี้ก็ถึงเวลาของพวกเราที่เป็นคนดูแล้วแหละว่า
อืม
จะรอคอยตัวละครเหล่านี้กับผลงานเรื่องนี้ มาให้ดูให้เราดูได้เมื่อไหร่นะครับแล้วก็หลังจากที่เราดูแล้วเราจะรู้สึกแบบไหนยังไงเนาะ อ่ะอย่าลืมเธอรู้เรื่องอะไรยังไงมาอัปเดตกันเป็นเรื่องของใครทำอะไรแบบไหนยังไงน่าจะเป็นงั้นงี้งู้นยังไงใครเป็นแฟนคลับของนักแสดงบ้างก็มาออกตัวกันนะจ๊ะ เพราะว่าเราพูดเหมือนเดิมไม่ได้หาข้อมูล
ที่พี่บอกไปตอนแรกเมื่อกี้ใช่หรือเปล่าบอกด้วยนะ
ใช
เออ่พูดผิดไหมนะอย่างนี้บอกก่อนนะครับ
ใช่ เออ
โอเคทุกคนนี่ก็คือ Pilot Official Pilot นะครับ คือ I Saw You in My Dream เนาะเธอฉันฝันเราเนาะถูกไหม
อืม
โอเค
ใช่ VTV Original นะครับอืม
ฝากด้วยนะจ๊ะฝากด้วย ของ VTV นะครับ แต่วันนี้พวกเรา3คนก็ต้องไม่ใช่ VTV Original นี่คือปากฮี Original นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
อืม
ที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะครับ แล้วขอบคุณมากไปกว่านั้น ก็คือทุกการสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงการกด subscribe ไลค์หัวใจแชร์นะครับ รวมถึงกด Super Thanks อันนี้ฝากด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าสมมติว่าคลิปนี้ ชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าสมมติยังไงดูไปแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะจ๊ะทุกคน วันนี้พวกเรา3คนลากันแล้วนะจ๊ะ เจอกันกับคลิปหน้า เทศกาล teaser trailer Official Pilot ใดๆกำลังมาติดตามกันนะครับ ว่าจะเป็นเรื่องไหนวันนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาย
บาย